ต้นอะไรคะ
อันนี้ ต้น พะยุง
พยุง
ไหนมีอีกไหม
เราทำได้ ป๊อบปี้ วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่เราได้มาร่วมปลูกป่านะคะ ปลูกป่าชุมชนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจัดเตรียมพื้นที่กันอยู่นะคะ
ชาวไทย ในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ประธานในพิธีนะคะกล่าวเปิด งานโครงการปลูกป่าในวันนี้นะคะซึ่งมีนายอำเภอประจันตคามนะคะเป็นประธานในพิธีนะคะ
และสิ่งแวดล้อม ในการนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลบุฝ้าย เป็นน้ำท่านก็เป็นป่า
เสร็จแล้วนะคะก็ มาร่วมถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกนะคะ
วันนี้น้ำก็มาประพรมแล้วตลอดทั้งวัน ถือว่าเป็นบารมีอย่างยิ่ง
ถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ลงมือปลูกต้นไม้กันเลยค่ะโครงการปลูกต้นไม้นี้นะคะในวันนี้
นะครับที่ทุกท่านได้มาสร้างความดีถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้า
เป็นโครงการปลูกต้นไม้ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 นะคะ
สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 90 พรรษา
ภายใต้โครงการนะคะ ท้องถิ่นปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ
ขอบคุณครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
ขอบคุณ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในอยู่ตรงไหนขอกรรไกรด่วนเร็วเร็ว
พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ร่วมใจท้องถิ่นปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดิน
กรรไกร
สืบสานสู่ 90 ล้านต้น
กรรไกรอยู่ตรงไหนฉีกถุงไปตัดถุงกรรไกร
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา
เดี๋ยวครับกำลังไป
12 สิงหาคม 2565 ในวันที่ 25 สิงหาคม 2565 นี้นะคะ ตรงบริเวณที่ปลูกป่านี้ก็คือที่ดินสาธารณประโยชน์นะคะ สวนป่าดงขวางนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ของ บ้านบุฝ้ายนะคะ หมู่ 1นะคะ ตำบลบุฝ้ายนะคะอำเภอประจันตคาม
ถือว่า เป็น
จังหวัดปราจีนบุรีของเรานี้นะคะ
ประวัติศาสตร์ นะครับ
ซึ่งโครงการนี้นะคะก็นำโดยนะคะ
ก็ โครงการอย่างนี้ ณสถานที่ตรงนี้
องค์การบริหารส่วนตำบลบุฝ้ายนะคะ
นะครับไม่มี
ร่วมกับ
ก็ถือว่าต้องขอบคุณนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ผู้นำชุมชนวัดบุฝ้ายนะคะ
พี่น้องชาวตำบลบุฝ้าย ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลบุฝ้ายผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่
โรงเรียนวัดบุฝ้าย แล้วก็หน่วยจัดการต้นน้ำตะคอนะคะ
องค์การปกครอง
ก็จะเป็นผู้สนับสนุนต้นไม้ที่
แล้วก็ส่วนท้องถิ่น ด้วยการสำเร็จในการปลูกต้นไม้
นำมาปลูกในวันนี้นะคะ และก็
เพื่อ
ประชาชนจิตอาสาทุกท่านนะคะในพื้นที่มาร่วมกันปลูกป่าในครั้งนี้นะคะ
สิ่งแวดล้อม รักษา ธรรมชาตินะครับ
ส่วนต้นไม้ที่ได้นำมาปลูกในวันนี้ก็จะมีเป็นพวก
ขอบคุณท่าน
ไม้ป่านะคะเป็นพวกยางนา
วิจิตร เวชชานรกที่
นะคะ พวก ต้นมะค่านะคะ
ท่าน ตั้งใจมาแล้วก็ปลูก
ต้นพะยุง
ให้เต็มที่
ต้นมะขามป้อมนะคะ
นะครับ
แล้วก็จะมีต้น
ทั้งน้ำทั้งฝน
ชมพูพันทิพย์ด้วยนะคะที่นำมาปลูกนะคะแต่หลักๆแล้วก็จะเป็นไม้มะค่านะคะ
ทั้งน้ำทั้งป่าไม้มาพร้อมกันพอดีเลย
เราก็มาร่วมกันปลูกต้นไม้นะคะ เพื่อนๆก็ มาร่วมด้วยช่วยกันปลูกต้นไม้กับเราในวันนี้กันนะคะ โครงการปลูกต้นไม้ในวันนี้นะคะ มีทุกภาคส่วนเลยนะคะมาร่วมกันปลูกนะคะ
กราบขอบพระคุณ ท่านพระครู
ซึ่งเป็นโครงการดีๆนะคะ
สิทธิวรคุณ เจ้าคณะตำบลบุฝ้ายได้รับ
ที่เราชาวบ้านได้มาร่วมแรงร่วมใจในการปลูกต้นไม้ในวันนี้นะคะ และก็ฝนก็ตกลงมานะคะเพื่อนๆ แต่พวกเราก็ไม่ย่อท้อนะคะ ในการทำความดีในครั้งนี้นะคะ ลุยน้ำลุยโคลนนะคะ อย่างสนุกสนานกันเลยค่ะ แม้จะ เปียกกันมะลอกมอกแลกนะคะ แต่เราก็ภูมิใจนะคะที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้นะคะ เราก็จะปลูกกันไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จเลยนะคะ โครงการปลูกป่าในวันนี้นะคะ จะสำเร็จไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้ องค์การบริหารส่วนตำบลบุฝ้ายซึ่งนำโดยท่านนายกสมชายศรีกำนะคะ และก็ทีมงานของท่านนะคะ มาคอยจัด เตรียมสถานที่ในการปลูกต้นไม้วันนี้นะคะ พร้อมทั้งนำน้ำดื่มนะคะ มาไว้บริการพวกเราอีกด้วยนะคะ
ถ่ายภาพนิ่ง
หลังจากที่เราก็ได้ร่วมลงมือปลูกต้นไม้กับ เพื่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ โดยรอบนะคะ บรรยากาศ อันชื่นมื่นนะคะ ในการปลูกต้นไม้ในวันนี้นะคะ ไม่เหนื่อยเลยนะคะ ทั้งสนุกสนานนะคะ เห็นทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน เราก็ ดีใจมากเลยนะคะ ที่ ได้มีต้นไม้เพิ่มขึ้นมาอีก มาเพิ่มออกซิเจนให้โลกกันนะคะ นี่ก็มาร่วมปลูกยางนานะคะ ต้นนี้คือต้นยางนานะคะ
ครับในนามพี่น้องชาวตำบลบุฝ้าย
ดินวันนี้แทบจะไม่ต้องขุดเลยนะคะ เนื่องจากว่าฝนตกนะคะ
กราบขอบคุณท่าน
ใช้มือโกยแล้วก็เอาต้นไม้ลงปลูกได้เลยนะคะ
พิสิทธิ์สิริสวัสดินุกุลท่านนายอำเภอประจำงานไม่เกียรติ เป็นประธานในพิธีนะครับโครงการปลูกต้นไม้
แล้วก็ ถ้าต้นไหนสูงหน่อยก็จะมีเชือกนะคะ
และปลูกป่าประจำปีงบประมาณ
ไว้คอยมัดกับหลักนะคะเพื่อไม่ให้เขาล้มนะคะ
2565 ขอบคุณครับ
หลังจากที่ปลูกกันแล้วนะคะก็
โอเคเดี๋ยวก่อนนะฮะตอนนี้
ร่วมถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกกับต้นไม้ที่ปลูกกันนะคะ
นายอำเภอบอกว่าเปิดภัยแล้วนะครับ เปิดภัยพิบัติแล้ว ผู้ใหญ่กำนันก็ไปแจ้งลูกบ้านด้วยถ้าใครเสียหาย
ผู้ใหญ่บ้านของเรานะคะขมักเขม้นในการ ปลูกต้นไม้วันนี้มากเลยนะคะ
เดี๋ยวแจ้งเจ้าหน้าที่ถ่ายภาพถ่ายรูปได้เลย
อันนี้คือเสื้อสีฟ้านี่คือน้องๆขององค์การบริหารส่วนตำบลบุฝ้ายนะคะ ก็เป็น พี่ๆนะคะ มาร่วมกันปลูกนะคะ ตรงต้นเล็กนี่ก็จะเอามาปลูกข้างบนเนินนิดนึงนะคะ แต่ว่าที่มองเห็นน้ำขังในแปลงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะว่าน้ำจะท่วมนะคะ
อันนี้มันอัดวิดีโอเด้อค่ะ
เดี๋ยวก็น้ำก็จะแห้งแล้วนะคะ
อันนี้ต้นอะไรคะ อันนี้ ต้นพะยุง พะยุง ไหนมีอีกไหม
ตรงนี้ก็จะมาปลูกยางนาอีกนะคะ จะมาปลูกไว้กินเห็ดหน่อยค่ะ ต้องมีเห็ดละโงกเกิดแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าป่านี้เราเคยมาเก็บเห็ดละโงกอยู่นะคะ ซึ่งยางนาเนี่ยเราดูที่ต้นของเขาแล้วนะคะ ก็จะมี หัวเชื้อเห็ดยางนาลงไว้แล้วนะคะ แล้วก็เชื้อเห็ดน่ะเกาะตามรากของต้นยางนาแล้วนะคะ เป็นขาวๆเต็มเลยนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะได้กินเห็ดกันนะคะ ก็ได้ร่วมมือกันปลูกมาจนถึงท้ายแปลงแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาเพื่อนๆไปด้วยบรรยากาศของการร่วมปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติในวันนี้ สวัสดีค่ะ